สาม เครื่องออกบ่ายโมงครึ่งตอนนี้บ่ายโมงสิบห้าอีกสิบห้านาทีเราจะต้องไปถึง gate วิ่งแทบตาย สุดท้าย เครื่อง delay สกลนคร delay ไปบ่ายสามครึ่ง Oh my god ทุกคนตอนนี้เรามาถึง gate ละ อุตส่าห์วิ่งแต่ที่ไหนได้ เครื่อง delay จ้ะ ปกติมันจะต้องออกบ่ายโมงครึ่งเลื่อนไปออกบ่ายสามครึ่ง delay ไปสองชั่วโมง โอเค มีเวลากินข้าว ได้น้ำ ได้อาหารเรียบร้อย เดี๋ยวเรากินข้าวรอตอนนี้ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งรออีกสองชั่วโมงเพื่อที่จะขึ้นเครื่องตอนบ่ายสามครึ่ง ก็น่าจะไปถึงที่สกลนครสี่โมงครึ่งเผยกว่าจะไปถึงที่พักก็ห้าโมงครึ่งเลยดิ ทันพระอาทิตย์ตกไหมวะเนี่ย ได้ขึ้นเครื่องแล้ว หลังจากนั่งเปื่อยมาสองชั่วโมง ไปเจอกันสกลนครค่ะ โอเค ตอนนี้เราถึงสกลนครเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราได้รถที่เราเช่าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่แรกกันก็คืออำเภอเต่างอย เราจะไปที่ Sunset Up Camping เราจะไปนอนที่นั่นไปกินข้าวที่นั่นกันวันนี้ ไป let's go ข้างในก็มีไฟอยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปเปิดไว้ก่อน ชึบชึบชึบ คืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะคะ เย็นอยู่นะ มาถึงที่พักแล้ว ไปสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วแหละตอนเช็คอิน สั่งหมูกระทะไปชุดหนึ่ง แล้วตั้งใจไว้แล้วแหละ ตั้งใจไว้ตั้งแต่บ้านแล้วพอมาถึงจะมากินหมูกระทะกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตก แต่ว่าพอมาถึง มืดแล้ว ก็อย่างน้อยก็ได้กินหมูกระทะ พรุ่งนี้เราจะไปเดินป่ากันที่อุทยานแห่งชาติภูผายน แล้วก็เลยมานอนที่อำเภอเต่างอย แล้วก็มานอนแบบท่ามกลางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยวันนี้วันแรก วันนี้ก็จะแบบเออชิลๆสบายๆ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเดินป่าด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
เดือนน้ำแข็งนะคะ
โอเคค่ะ มาแล้วมื้อเย็นของเราหมูกระทะ ได้จัดแจงไปบ้างแล้ว หามุมกินก่อนแล้วกันเนาะ เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ที่พักที่เนี่ยเขาเปิดให้เข้าพัก จริงๆตรงนี้เขาเป็นคาเฟ่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปดูโซนคาเฟ่กัน เราเห็นที่เนี่ยใน TikTok แล้วก็แบบเออคาเฟ่เขาสวยดี มีวิวพระอาทิตย์ตกสวยมาก แต่ก็อ่าไม่ทันพระอาทิตย์ตกไม่เป็นไร ฮัลโหล โอเค เมื่อกี้เราก็ไปทำการอาบน้ำล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวนอนละ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม นอนไวหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อย แล้วก็พรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้ากันไปดูบรรยากาศยามเช้า แล้วก็ไปเที่ยวอุทยานกันนะคะ Good night อ่าแล้วก็พอดีไป ตรวจเลือดมา เขาบอกว่าก็มีเจาะเลือดไปตรวจว่าทำไมผมร่วงเยอะหาสาเหตุนะคะ ก็เลย พบว่าวิตามินดีต่ำ เราก็เลยจะออกไปตากแดดกันเช้านี้ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าเหมาะแก่การออกไปรับวิตามินดี โอเค ไปกินข้าวกัน แล้วก็ไปอาบน้ำด้วย แล้วเราจะไปสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวหามุมที่นั่งกินข้าวกัน สวัสดีค่ะ ไม่มีอยู่ เรายังไม่ตื่นหรอ เรากินอาหารเช้าได้กี่โมง งั้นไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ไป ก่อนไปอาบน้ำ ไปรับแสงแดดกันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะทาครีมกันแดด เพราะฉะนั้น นั่งรับแดดกันเนาะ นั่งอะไรนะ รับวิตามินดีก่อน ที่นี่เขาเป็น feel แบบคาเฟ่แล้วก็ตอนกลางคืนเป็น feel แบบกึ่งกึ่งร้านเหล้านิดนึง ไม่ใช่ร้านเหล้าสิร้านแบบมานั่ง chill สั่งเบียร์สั่งหมูกระทะ มานั่ง chill ดื่มกันได้แบบยาวๆ ก็โอเคดีนะ เราเจอมุมแจ่มๆในการตากแดดของเราละ เราจะไปเป็น ปลาแดดเดียวกัน อันนี้พี่เขามาแล้ว ก็เลยเดี๋ยวกินข้าวก่อนเพื่อไปอาบน้ำทีเดียว แล้วก็เช็คเอาท์เลย ก่อนที่มันจะร้อนไปมากกว่านี้ เย้กินข้าวต้มหมดแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะกินหมด โอเค กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่บนรถแล้ว เช็คเอาท์เรียบร้อยทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป ที่อุทยานแห่งชาติภูผายน ไป เดินป่ากัน เหมือนเป็นเดินเส้นทางชมธรรมชาติ มากกว่านะคะ มันจะผ่านน้ำตกเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแบบว่าปลายปลายหน้าฝน ก็มีความคาดหวังว่าเราจะได้เห็นน้ำตกสวยๆกัน ไป go เริ่มมาก็เหมือนจะร้อนอยู่นะทุกคน ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยหัวเหไอ้ยะไป ทางเดินช่วงแรกๆก็จะประมาณนี้ ดูความพยายามหามุมถ่ายรูปนะ มันต้องได้รูปสวยบ้างแหละ กลับไงละทีเนี้ย อุ๊ย เจอแล้วค่ะ แต่ละ <laughs> โอ้ย ตอนลงสบายตอนขึ้นเหนื่อย ชัน โอเค เดี๋ยวเดินข้ามสะพานไป หาที่นั่งพักดีกว่า อืม แวะพักตรง กิโลเมตรที่หนึ่ง ดูท่าแล้วหลังจากนี้จะต้องเป็นแบบ ทางชันอะ แต่ก็ชันไม่มากอะประมาณ สี่สิบห้าองศา เรื่อยๆ อีกห้าร้อยเมตร ใช่ไหม ใช่ ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน เราว่าเราจะเดินลอดตรงโน้นไปตรงโน้น มันจะทำได้ไหม ถอดรองเท้าด้วยเพราะว่ารองเท้าห้ามเปียกเย็นนี้ต้องใช้อยู่ ทุกคนดูดิน้ำมันน่าเล่นมากเลยแต่เขาห้ามเล่น เราก็เลยได้แค่ เดินเล่นบนชายหาดก็พอเนาะ ถ้าพ้นจากตรงนี้ไปคือน้ำลึกแล้วนะ ถ้ามองเห็นคือแบบว่า น้ำลึกแล้วอะลึก อันตรายอันตราย แล้วเดี๋ยวน้ำใสมาก เย็นด้วย ทะเลสกลสกลมีทะเลด้วยนะครับมีปลาด้วยปลาเล็กๆปลาเล็กๆ <laughs> ฮัลโหลเจ้าตัวน้อย ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเขาละ น้ำเยอะเลยหรือว่ายังวะเพราะตรงนี้มันมีรอยน้ำอะ เสื้อตัวนอกเราเปียกนะก็เลยต้องแบบเอากระเป๋าไว้ข้างในแล้วก็เอาเสื้อไปข้างนอก ให้มันโดนแดดจะได้แห้ง พอดีตอนไปถึงลานจอดรถ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่รถแล้วรองเท้าเราเปียกเราก็เลยถอดรองเท้าเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะ เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะเห็นไหมเออเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะแล้วก็ ตอนนี้เวลา กี่โมงเอ่ย น้ำมาแล้ว อะไรนะ หมักขอโซดา เออ เหมือนน้ำพันในตัวเดียว เออคล้ายๆน้ำพัน หวานหวาน เปรี้ยวๆสดชื่นสว่างสว่าง อร่อยดี แนะนำให้สั่งสลัดคู่กับอันนี้มากเข้ากันแบบมากๆเหมือนกินลาบแล้วก็มีผักแหนมเป็นสลัดที่มีโหระพาคือเข้ากันได้ยังไง อร่อยมาก ทุกคนฟัง เสียงความกรอบของ ปลาย่างนะ ทุกคน อิ่มแล้วกินเกือบหมดเลย เหลืออันนี้นิดเดียว นี่เกือบหมดนี่หมดแล้วหมดแล้ว แต่ข้าวกินไปนิดหน่อย อิ่มมาก เสร็จแล้วจากนี้เราก็จะไปที่พักที่สองนั่นก็คือเออเดี๋ยวไปดูแล้วกันจำชื่อไม่ได้ข้อเสียของการมาเที่ยวคนเดียวแล้วก็ต้องขับรถเนี่ย ก็คือการไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ดูเลยมีที่สกลนครที่เราขับรถผ่านมาเนี่ยก็มีสวยๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นเต่าเต่างอยเราเห็นเต่างอยด้วยทุกคนแล้วก็วิวข้างทางสวยมากโอเควันนี้ตอนนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักถัดไปนะคะ โอเคตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะที่ภูสกลวิวโฮเทล ว้าวที่พักเราสวยนะวันนี้เรา จะนอนกันแบบสบายๆ ที่พักเราอยู่ชั้นสามนะคะ ว้าว ถึงห้องพักแล้วโอ้ ดูห้องดูห้อง สวยนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่พักแล้วชื่อว่าภูสกลวิวโฮเทลนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปดูหนังกลางแปลงกันเพราะว่าครั้งนี้ที่อันมาสกลนครเนี่ยเพราะว่าอันมีสปอนเซอร์เข้าเป็นลูกค้ารายแรกที่พาเรามาเที่ยวต่างจังหวัดมากับแอปพลิเคชัน Viu นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันไว้ดูซีรีส์รวบรวมซีรีส์เกาหลีซีรีส์ต่างประเทศไว้เยอะมากในแอปพลิเคชัน Viu ก็สามารถเข้าไปชมได้ในแอปพลิเคชัน Viu ได้เลยนะคะสามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปดูหนังกลางแปลงกันเป็นงานที่แอปพลิเคชัน Viu เนี่ยเขาจัดขึ้นนะคะชื่อว่าอีสานชมวิวม่วนชิลหนังกลางแปลงเออเดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะม่วนขนาดไหนเพราะว่าหนังกลางแปลงหรือซีรีส์ที่เอามาฉายเนี่ยมีทั้งภาคไทยแล้วก็ภาคอีสานเออมันน่าสนุกตรงที่มันเป็นภาคอีสานนี่แหละไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าที่งานจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราขอพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
A few moments later.
ตอนนี้เรา เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูหนังกลางแปลงกันกับงานวิวอีสานชมวิวนะคะขับรถไปอีกประมาณห้านาทีจากที่พักไปกันเลย ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดตลาดบขสใหม่หรือว่าตลาดบขสสองที่สกลนะคะ มาอยู่ที่งานวิวอีสานชมวิวเป็นที่เรียบร้อย นี
สำหรับนะคะ
่
ภาษาไทยมากที่สุดค่ะแน่นอนคุณต้องรู้จักแอปพลิเคชันวิวของเราแล้ววันนี้อยากจะรับชมต่อนะคะ
ตรงนี้ก็จะมีหนังกลางแปลงให้ดูด้วยเหรอมารอดูว่า คืนนี้เราจะได้ดูหนังเรื่องอะไร
คุณสามารถค่ะเข้าไปชมกันได้ที่แอปพลิเคชันวิวของเราได้เลยนะคะต้องบอกเลยว่า
ตอนนี้เราเห็นที่ดูหนังแล้วเราได้ที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไป หาของกินเพื่อที่จะเอามาไว้
ยาวไปถึงนู่น
กินตอนดูหนังดีกว่า
สิบห้า เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่มากที่สุด
ตอนนี้เราดูซีรีส์เกาหลีของแอปพลิเคชันวิวนะคะ ที่เป็นแบบหนังกลางแปลงขอไปดูหนังก่อนแล้วกันเดี๋ยว รอดูอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นภาคอีสาน อยากดูภาคอีสานว่ามันจะฮาไหม
และก็สิออกจาก สำนักงานกฎหมายของเขาแล้ว ตีมือเนี่ยตีมือเฮ้ยดีใจหลาย
ยินดีนำที่
นายคิมออกจากสำนักงานแล้ว สิเฮ็ดหยังต่อล่ะครับ
วางแผนสิเฮ็ดอิหยังต่อจั่งซั้นบ่
วางแผนสิเฮ็ดอิหยังต่อ
โอเคตอนนี้ <laughs> โอเคอีกแล้วตอนนี้เรากลับมาที่ที่พักแล้ว เพราะว่า เหนื่อยมากจะหลับดู ดูซีรีส์ที่เป็นภาคอีสานโคตรฮาคือเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ฮาหรอกนะแต่ว่าเขาพากย์อะมันฮา ก็สนุกดีดูหนังไปสองเรื่องตอนนี้เกือบสามทุ่มละ เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปพักผ่อน กันแล้ว โปรแกรมวันนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้นะคะอันขอตัวไปอาบน้ำล้างตัวอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเจอกัน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็จบวันแล้วกิจกรรมเยอะมากเหนื่อยมากตั้งแต่เช้ายันแบบมืดเลยก็สนุกมากวันนี้ทริปสกลนครยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งช่วงเช้านะคะก่อนที่เราจะบินกลับก็เดี๋ยววันนี้อันจะขอตัวไปนอนก่อนเพราะว่าวันนี้เราตื่นกันตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วเนาะเหนื่อยมากใช้พลังไปหมดเกลี้ยงนะคะก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ Good night.
โอเคทุกคนมาเจอกันตอนเช้าในภาพนี้เลย เพราะว่าวันนี้เราตื่นสายตื่นมาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะกว่าจะเก็บของอาบน้ำแต่งหน้า แล้วก็ลงมาเช็คเอาท์ก็ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบแล้วจะสิบโมงนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ feel cafe hopping นะคะ เพราะเราไม่ได้ plan อะไรไว้เยอะมาก เราจะต้องไปถึงสนามบินประมาณบ่ายสองเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาอีกประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคาเฟ่ที่แรก ทุกคนเมื่อวานอ่ะ อันซื้อสุราท้องถิ่นของสกลมา แต่ว่าอันไม่ได้โหลดกระเป๋ามา ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปหาที่ส่งไปรษณีย์เพื่อที่จะส่งขวดเนี้ยไปให้อันที่กรุงเทพไปให้ตัวเองที่กรุงเทพเพราะว่าถ้าโหลดกระเป๋าอ่ะมันน่าจะหลักพันแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเลือกไปรษณีย์น่าจะถูกกว่า ได้ช้าหน่อยไม่เป็นไร อยากได้มากอ่ะจนลืมว่าตัวเองไม่ได้โหลดกระเป๋ามา โอเคปะเดี๋ยวไปส่งของกันก่อน ไปกันค่ะห่ออย่างดีเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราส่งไปรษณีย์ให้ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่งรู้ว่าไปรษณีย์ไทยเขาแบบว่าเหมือนไม่รับส่งพัสดุที่เป็นแก้ว เพราะว่ามันแตกใช่ไหมมันแตกง่าย เขาจะให้เราเซ็นใบยินยอมว่า ถ้ามันแตกไม่รับผิดชอบนะ แต่ว่าก็ให้ส่งนั่นแหละก็ขอให้ให้ส่ง แต่ว่าไม่ไม่รับผิดชอบนะอะไรเงี้ยราคาในการส่งของก็คือรวม bubble รวมกล่องแล้ว เก้าสิบเจ็ด บาท ถูกกว่าการโหลดกระเป๋าไปไหนๆไปไปเที่ยวกันต่อดีกว่า พอเรามานั่งอยู่แบบท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ก็รู้สึกเหมือนว่า ก็อยากจะมีลูกเหมือนกันนะ จริงๆก็อยากมีแหละ แต่แค่ น่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนไหม อยากมีในวันที่พร้อม เออ ส่วนวันนี้เราก็ยังอยากใช้ชีวิตของเราอยู่ เอาจริงๆใน <coughs> ในรุ่นเราอะ ในเจนเราเองอะ มันเหมือนจะรู้สึกเพิ่งจะได้ใช้ชีวิตด้วยความที่มันมีโควิด กินระยะเวลานั้นไปแล้ว สาม ปี สี่ ปี เราเองก็เลยได้เพิ่งจะใช้ชีวิตได้ออกมาท่องโลกเนาะ ถ้ามันไม่มีโควิดอะไรหลายๆอย่างมันน่าจะเริ่มเร็วกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละมันเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน ทุกคนดูเจ้าตัวนี้ มันโยกอย่างนี้ใช่ปะแต่ที่น่าผิดสังเกตคือทำไมตรงจมูกมันถลอกอะ ตรงจมูกมันถลอกอะแล้วมีคนมาจิ้มเล่นอย่างนี้เหมือนเราแน่เลย คือเราเห็นอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าอยากจิ้มก็เลยจิ้มไปแล้วก็เอ๊ะทำไมมันลอกแสดงว่าต้องมีคนรู้สึกเหมือนเราแน่นอนว่ามันต้องจิ้มตรงนี้ ธรรมดาที่ไหนดูดิ แอนไอ้เกียด วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสอง ใกล้ถึงที่หมายแล้วทราบแล้วเปลี่ยน แกช่วยด้วยใครก็ได้เล่นกับเราทีเราอยากเล่น เราอยากเล่น roleplay แต่เราไม่มีเพื่อน
Yeah.
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ ร้านมัดสกลแล้วนะคะร้านใหญ่มากร้านมีร้านจอดรถ ร้านใหญ่มากแล้วก็ตอนนี้เที่ยงเป๊ะๆแดดลงหัวสุดๆไปเข้าไปในร้านกัน อาหารจานแรกเรามาละ กินก่อนละกัน ข้าวหน้าไก่ ย่างมีสาหร่ายมีข้าว หอมงาหอมสาหร่าย ถามพนักงานมาแล้วในนี้มีปลาร้าจริงๆด้วยเวลากินเอาแบบนี้เลยแบบกินส้มตำเนี่ยสะใจเลยตักน้ำมาด้วย แล้วก็อ้ำไปแบบนี้ สดชื่นมาก ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวบ่ายสองมันต้องเอารถไปคืน เพราะฉะนั้นอันก็จะไปสนามบินเลยนะคะ สำหรับทริปนี้ก็หมดเท่านี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้เจอกันทริปหน้า ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ไว้เจอกัน สำหรับครั้งนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย